สวัสดีครับร้านอัลติเมทนะชุดหุ้มเบาะวันนี้เรามาดูกับ Ford Everest ตัวใหม่ Ford Next Gen นะครับ อันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับได้สีน้ำตาลทอง น้ำตาลทองทองเนี่ยจะไม่ใช่ทอง เปล่งประกายนะครับมันจะออกเหลือบๆหน่อยกำลังสวย ก็จะนุ่มแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูว่าเบาะปรับได้เหมือนเดิมไหมเชิญครับเดี๋ยวปรับเบาะให้ดูหน่อย อันนี้เราเลื่อนให้ดูนะครับนี่เลื่อนถอยหลัง เลื่อนใบหน้าโอเคปกตินะครับปรับเอนให้หน่อยครับ ปรับเอนนะครับทำงานปกติโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน อันนี้ในส่วนของแถว2ข้างหลังเราก็จะมีกระเป๋าให้นะครับของทั้งสองข้างเลย แล้วก็ เสริมเบาะเหมือนกันด้วยใยสังเคราะห์นะครับ การพับได้เหมือนปกติเลยทุกอย่างนะครับ แถวสุดท้ายเป็นไฟฟ้า กดลงมาได้นะครับ แต่ว่าท่านที่ไม่ได้นั่งบ่อยนะครับแนะนำว่าให้ทำเป็นแบบหุ้มเรียบจะดีกว่าเพราะว่า เวลาพับเนี่ยครับ ส่วนเสริมของตัวนี้เนื่องจากเป็นระบบออโต้เนาะ พอมันมาง้างกันเนี่ยระบบความปลอดภัยเขาจะทำงานโดยอัตโนมัติคือกันโดนหนีบ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้ค้างเนี่ยเราต้องจับไว้นิดนึงนะครับ เรียบร้อยสวยงาม ท่านใดสนใจ ทักเข้ามาได้นะครับเบาะแบบโซฟาช่วยคุณได้ในเรื่องของแรงสะเทือนของรถหรือความกระด้างของเบาะนะครับ ตัดตรงรุ่นสวยงามขอบคุณครับ